ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับกลับมาพบกับผมครับอาจารย์เอกธนกรในรายการเปิดกรรมพลิกดวงภาครายเดือนครับสำหรับดวงชะตาของคนที่เกิดในวันพฤหัสในช่วงเดือนสิงหาคมนี้การเงินและการงานของคุณการเงินติดขัดครับจะมีปัญหามีภาระเก่าเข้ามาติดขัดมากกันต้องบอกว่าหนี้เก่าหนี้สินเก่าๆบัตรเครดิตพ่อแม่กู้ยืมไว้พี่น้องกู้ยืมไว้ไปค้ำประกันเขาจะกลับมาเป็นภาระ ให้คุณได้เหนื่อยใจติดขัดมีปัญหาปวดหัวนะครับส่งผลถึงสุขภาพด้วยนะฮะทำให้ปวดมีอาการปวดก้านคอปวดหัวด้วย การเงินและการงานติดขัดถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ดูดบุหรี่หรือมีคนในบ้านดูดบุหรี่แสดงว่าอะไรทิ้ง ขี้บุหรี่ รอบตัวไปหมดนะครับรอบบ้านไปหมดเจ้าที่ไม่ไม่ปลื้มเจ้าที่ไม่ชอบจึงส่งผลเรื่องการงานการเงินคุณให้มันช็อตแก้ไขซะเรื่องอะไรบุหรี่ขี้บุหรี่แก้แค่นี้ฮะเดี๋ยวทุกอย่างดีขึ้นในเรื่องการงาน คนที่ยังไม่มีงานทำเดือนนี้อยากมีงานทำไปสมัครในวันอาทิตย์หรือวันพฤหัสวันพุธอาทิตย์พุธพฤหัสนะครับเป็นช่วงจังหวะที่จะได้งานงานที่เหมาะสมงานที่เกี่ยวกับพนักงานบัญชีงานที่เกี่ยวกับโรงพยาบาลงานที่เกี่ยวกับศาลงานที่เกี่ยวกับโรงเรียนมหาวิทยาลัย เป็นสิ่งที่คุณทำได้ยารักษาโรคก็ทำได้เภสัชเภสัชทำได้หมด นี่คือการงานของคุณต่อมาในเรื่องของความรักครับความรักของคุณในช่วงรอบเดือนเดือนนี้ก็ต้องบอกว่าความรักยังไม่ค่อยสู้ดีเจรจาพูดคุยทะเลาะเบาะแว้ง ต้องบอกว่าเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกมันเป็นเรื่องควบคุมยากระวังปากพล่อยจะเป็นเหตุที่ทำให้คุณนั้นเดือดร้อนการไปแนะนำสั่งสอนทำให้เขาเบื่อหน่ายเบื่อคุณ คนที่มีคนรักนะอย่าบ่นมากนี่คือวิธีแก้ แล้วก็คนที่ยังไม่มีคนรักเดือนนี้ ออกจากบ้านไปไปหาเยี่ยมครูบาอาจารย์ตามมหาวิทยาลัยไปตามสถานศึกษามีเกณฑ์จะได้แฟนครับนะแต่ก็กล้าจีบหน่อยก็ถึงจะได้แฟนคนที่กำลังรอคนเก่าอยู่เดือนนี้คนเก่ายังไม่กลับมาครับต้องบอกว่าเป็นช่วงเป็นเรื่องของหมอกควันเฉยๆคือเข้ามาได้ข่าวข่าวหรือพูดคุยว่าจะมาแต่ไม่มาล้านเปอร์เซ็นต์ละกันก็แสดงว่าอะไรยังไม่กลับมาวิธีการแก้ไขอาจารย์แนะนำครับไปไหว้เจ้าพ่อกวนอูจะเป็นการส่งเสริมดวงชะตาของคุณคุณสามารถที่จะโทรหาผมนะครับที่เบอร์ หนึ่ง เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด แปด สี่ สี่ แปด หนึ่ง เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด แปด สี่ สี่ แปด หรือว่าโทรเข้ามาหาเลขาผมที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า สี่ สี่ เก้า หนึ่ง สี่ เก้า เก้า ศูนย์ แปด ห้า สี่ สี่ เก้า หนึ่ง สี่ เก้า เก้า นี่คือช่องทางที่คุณจะติดต่อหรือพูดพูดคุยกับผมได้รบกวนนะครับแชร์คลิปวิดีโอนี้เพื่อเป็นธรรมทานด้วยสวัสดีครับ